ติดไฟแดง โอ้ thank you เจสุดิบาเร
เจสุดิมาเด เฮ้ยไม่หรอกแหมอย่างมากเราก็รู้ว่าเลยแต่เราก็ลงป้ายหน้าแล้วเดินย้อนเอา
อันนี้ถึงขึ้นรถเมล์เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว เรานั่งรถเมล์ไปกัน โอเคครับ
คือบอกเขาว่าถ้าถึงเมียน
อันนี้บรรยากาศภายในรถเมล์นะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ใส่แมสกันหมดแล้วครับเพราะว่าต้องป้องกันไว้ก่อน แล้วขึ้นนี้เขาจะขึ้นข้างหน้านะครับ ลงตรงกลางเพราะว่าเขาจะเก็บเงินข้างหน้าห้ามเขาไม่ให้ขึ้นตรงกลางครับเขาจะเปิดประตู เฉพาะตอนลงเท่านั้นครับตรงกลาง
ไม่เหมือนเมืองไทยฮะ
อันนี้เขาเป็นระบบเขาเลย อันนี้ผมนั่งรถธรรมดาครับ300จานรถแอร์น่าจะ500จานครับ แต่รถแอร์เขาบอกนะไม่มีประโยชน์รถนี่เย็นกว่าเพราะอะไรมันไม่ค่อยเปิดแอร์
อ้าว
ยิ่งอึดอัด
เปลืองน้ำมันมันอีก
มันเปิดมันก็ไม่เย็น อย่างเงี้ยเย็นกว่า นึกถึงสมัยตอนเรียนหนังสือนะ เพราะว่าสมัยก่อน ผมอยู่อนุสาวรีย์ชัยต้องนั่งรถไปเรียนที่ทุ่งมหาเมฆ นั่งสาย62คล้ายๆกับบรรยากาศคล้ายๆกันเลย ช่วงรถติดนะครับ รถติดก็ จะมีคนขายของมีขายไก่ย่างก็มีเหมือน นี่เห็นไหม
ให้ซูมอยู่ใกล้
นี่ติดไฟแดง โอ้ thank you เจสุดิบาเร
เจสุดิมาเด
มีให้น้ำด้วยซื้อน้ำให้ด้วย ตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ในตัวเมืองของย่างกุ้งแล้วครับ ดูเนี่ยข้างทาง
นี่เป็นหวาน
ข้างทาง เข้าตัวใจกลางเมืองย่างกุ้งครับผมว่าสักพักน่าจะถึง
น้ำ
นี่ เพิ่งจะลงรถเมล์ครับ
ลงรถเมล์บอกเลยไปไก่ตาแตก
ไป ตรงข้ามเราเนี่ยก็จะเป็น เมียนมาพลาซ่า เมียนมาพลาซ่าครับส่วนด้านหลังนี่ครับเป็น ทะเลสาบอินยานะครับทะเลสาบอินยาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเดิน เที่ยวกันนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวขอเข้าไปในห้างเมียนมาพลาซ่าก่อนครับเพราะว่าไปหาอะไรกินแล้วก็เข้าห้องน้ำด้วยครับ นี่ครับอันนี้เมียนมา พลาซ่านะ มีรถเมล์ นี่ครับอันนี้ bus station นะครับ ค่อนข้างทันสมัยนะ bus station ที่ในย่างกุ้งครับ แถวเดิน ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็น สวนทะเลสาบอินยาครับก็ตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมาเดินเล่นอะไรกันเดี๋ยวเราก็จะข้ามมาเดินกันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราเข้าไป ในเมียนมาพลาซ่าก่อน นะครับฝั่งนู้นเมียนมาพลาซ่าโซนด้านนี้ถ้าเทียบเมืองไทยเหมือนก็เหมือนแถวอโศกครับ แถวอโศกบ้านเราเลย จะมีตึกทันสมัยตรงนั้นเป็นโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมชื่อโรงแรมอะไรโรงแรมอะไรไม่รู้เหมือนกันโรงแรมอะไรอันนี้ CB Bank นี่บรรยากาศ นั่งรถเมล์มาก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่เขาขับ ค่อนข้างซิ่งพอสมควรครับขับเร็ว ยิ่งมีรถเมล์ ร่วมทางเนี่ยเขายิ่งเร็วเขาใหญ่เพราะว่าเขาต้องแย่ง เหมือนแย่งลูกแย่งผู้โดยสารนะครับ ก็ ค่อนข้าง อันตรายเหมือนกันครับ
อะไรนะ
นี่ข้ามทางเขาครับ
จำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรแยกอโศกอ่ะ
เหมือนแยกๆกับผม รถนี่มาทางตรงมา
แยกเพชรบุรีเนี่ย
แล้วกูจะข้ามได้ไหมเนี่ย มันมีไฟเขียวแดงอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
มันต้องรอทางนี้หยุดก่อนแล้วรีบข้าม
รอทางนั้นหยุด
เดี๋ยวต้องรอรถทางตรงหยุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวรีบข้าม แล้วไป
เดี๋ยว
ครับ เราเป็นคนไทยต้องวิ่ง ไม่ใช่พม่าเดินไปเรื่อยๆ นะครับเราข้ามถนนนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในห้างนะครับเมียนมาพลาซ่าแต่ทางเข้าเนี่ยจะมีการตรวจสอบค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ในภายในห้างเนี่ย มีการประท้วงของน่าจะเป็นนักศึกษาครับในห้างแล้วก็มี การ์ดครับเข้ามาจับ ทำให้เกิดความไม่พอใจกับทาง CDM ครับที่มีการประกาศว่า ใครมาที่เมียนมาพลาซ่าจะไม่รับรองความปลอดภัยครับอาจจะมีการวางระเบิดหรืออะไรพวกนี้ครับทำให้ คนเดินน้อยมาก พื้นที่โล่งเลยครับอันนี้ภายในห้าง พื้นที่จะค่อนข้างโล่งมากเลยครับ นี่เหลือจัดซุ้มคริสต์มาสเลยครับ เดี๋ยวดูซานตาคลอส น่ารักดีครับเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้าน โอ้ บ้านซานตาคลอสนะครับ เสียดายครับคนน้อยมาก ปกติคนที่นี่จะค่อนข้างเยอะนะครับ บรรยากาศ ขึ้นไปเรื่อย ข้างบนนี้จริงเมียนมาพลาซ่ามีร้านบานาน่านะครับบานาน่าขายพวก สาขาเหมือนในเมืองไทยอะครับขายพวกคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเหมือนบานาน่าบ้านเราครับ อันนี้เป็น ซิตี้มาร์ทในห้างเมียนมาพลาซ่านะ โอ้คน ไม่มีคนเดินเลย บรรยากาศภายในห้างเมียนมาพลาซ่าเนี่ยกว้างขวางแล้วก็โอโถงครับ จริงเขาห้ามถ่ายนะเนี่ย แอบถ่าย วันอากาศมองทีต้องเอากล้องลง อ๋ออเมซอนอยู่นี่ผมจำผิดอเมซอนยังอยู่เดี๋ยวกินกาแฟคิดถึงอเมซอนมาก นี่ครับอเมซอน อันนี้เป็น Japan Store นะ Japan Store ก็คือร้านขายของร้านของญี่ปุ่น ขายของค่อนข้างถูกครับอันนี้ร้านเป็นของญี่ปุ่นทั้งหมด เดี๋ยวสั่งกาแฟ
เตอร์อเมซอนเปล่า
เอา
เอาอะไร
คาปูชิโน่
อ่ะนะไอซ์คาปูชิโน่นะไอซ์คาปูชิโน่ two
ไอคาปูชิโน่ ไม่ต้องหวานมากนะ
sugar กะตีลีเนาะ
สุดใต้จริง เท่าไหร่อ่ะ
4,000คนละ4,000
10
4,000
อ๋อโอเค แก้วละ4,000 จากเดี๋ยวจ่ายก่อนเดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวจ่ายก่อนด้วยนะจ๊ะ
เอาไปก่อนเดี๋ยวให้ขี้เกียจควัก
เจอไม่ ตอนนี้เจอร้านอเมซอนก็โอเคแล้ว happy แล้ว สบาย
แต่ว่าไม่มีคนเดินเลยเนอะคนเงียบมากเลย
อันนี้ต้องไว้เป็นเศษเดี๋ยวคณะมา
เดี๋ยวเรานั่งกินกาแฟ ในร้านเมซอนนะ คิดถึงมากเลยกาแฟเมซอน นี่บรรยากาศ ไม่มีคนเดินเลย เดินสบายมาก แต่ร้านค้าก็ยังเปิดกันเยอะอยู่นะ
เตอร์ไอ้คุณไอ้นั่นคุณเบิ้มอยู่ในห้องนั้นเจแปน
รู้ละผมเดินเข้าไปอยู่ ผมสั่งคาปูชิโน่เย็นนะครับก็ 4,000 จากก็80 บาท80 บาทเมืองไทยเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณเดียวกัน
ถูกกว่าเมืองไทย60 กว่าบาท
65
อันนี้80แพงกว่าแพงกว่าเมืองไทยอะ
ก็โอเคนะถือได้มาไกลได้กินคาปูชิโน่
นะแต่ว่า มันมีที่มันอย่างน้อยมีขายมีให้ได้กินก็โอเค ผมสั่งขอหวานน้อยเพราะถ้าเราไม่สั่งเขาเนี่ยที่นี่จะกินหวานเยอะจะค่อนข้างหวาน ต้องบอกเขาว่าไม่เอาหวานเยอะ
พิซซ่ากะทิไอ้กะทิ
ของกินไม่มีเลยอ่ะเบเกอรี่
นี่ไง มีแต่บราวนี่อ่ะ
ไม่ เบเกอรี่ไม่มีเลยหมดเลย
ไม่มีเบเกอรี่ไม่มีเบเกอรี่มีอยู่ตรงร้านตรงนั้นเมื่อกี้เนี้ยน่ากิน
ไม่ปกติมันจะมีเบเกอรี่ขายไงถูกปะไม่มีขายละ
ไม่มี มีกาแฟ
ครับ ส่วนเบิ้มนี้เขาไปซื้อของใน Japan Store ครับ เขาจะมาดูแว่น
นามันมีขวด เปิดแล้วเหรอเปิดแล้ว ขอโทษนะมองไม่เห็น ตานี่แย่มากเลยมอง
รสชาติโอเคเลยหวานน้อยนะครับ แต่ก็จะมัน ก็ยังแบบมันครีมมันนมอันนี้คุณพม่าก็จะเน้นเรื่องนมครีมเยอะ
อร่อยมากเลยขอบอก
เยี่ยม
เมียนมา อร่อยคาปูชิโน่
กล้องตั้งกล้องอยู่
กล้องอยู่ ไฮ
ฮาย
นี่
คุยไปเรื่อย
จะน้อยจะน้อย
ๆครับเดี๋ยว
โอ้โหไปรอร้านอาหารแล้วเว้ย
นี่ไป นี่ครับข้างบนชั้นบนจะเป็น ศูนย์อาหารนะครับศูนย์อาหารของเมียนมาพลาซ่า แต่ร้านหลายร้านปิดมาเนี่ย ร้านหลายร้านก็ปิดเยอะนะ
เดี๋ยวให้ก่อนพี่
ร้านนี้ ในคืนนี้จะเป็น ผมก็ไม่ได้มา หลายเดือนมากแล้วครับตั้งแต่ช่วงโควิดนี่ไม่ได้มาเลยเป็นปี นี่ฮอตพอต ร่างฉาย นี่เราเดี๋ยวมาดูอาหาร พิซซ่ามารูอันนี้เป็นพิซซ่า เกาหลี และเป็นนี่บอยแน่ๆเป็นพิซซ่าเกาหลีเนี่ยพิซซ่ามารุเนี่ยใช่ไหม
เกาหลี
เป็น พิซซ่าเกาหลี
น่ากินอยู่
เหรอ อันนี้เป็น noodle พม่าครับอันนี้ noodle เป็นร้านพม่าเลย Tea Coffee Noodle เนี่ยเป็นร้านพม่า อันนี้ก็ร้านเกาหลีที่นี่เกาหลีร้านอาหารเกาหลีเยอะครับเนี่ย
แต่ว่าเกาหลีนี่ฮิตเหมือนกันนะเนี่ย
โซลาโบ Korean Restaurant นะอันนี้ร้านเกาหลีอาหารเกาหลี นี่ไงอันนี้ร้านสเต็กผมมากินอยู่แพง อันนี้แอสตันนี้เป็นร้านสเต็กครับผมมากินตอนนั้นทีหนึ่ง
เราจะมาตายที่ KFC ใช่ไหม
แล้วก็ KFC เดินดูก่อนสิ อันนี้ KFC ครับ
แล้วก็พิซซ่าด้วย โอ้ดูโน่นนี่น่านั่งนานๆนะเนี่ย
เดี๋ยวเดินดู survey ก่อน survey ร้านอาหารก่อนจะได้หิวเยอะๆอันนี้พิซซ่า
นี่พิซซ่าคอปมือ พิซซ่าไม่ไหวมั้ง มีฟู้ดแพนด้าด้วย
เนี่ยชั้น food เขาชั้นฟู้ดแลนด์ผมว่า ก็กว้างครับเดี๋ยว ไปเดินดูทะเลสาบไออินยา นะครับถ้าเรามองไปตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ชั้นเนี้ยเราจะเห็นทะเลสาบอินยาเลยครับ
ทะเลสาบอะไรนะ
อินยา
อินยา
จริงๆเนี่ยร้านอาหารเนี่ยจะมองเห็นทะเลสาบเห็นปะ
อันนี้ร้านนี้เหรอ
นี่ไงเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราก็มาตั้งโต๊ะกินตรงนี้เลย
เนี่ยครับ
ได้บรรยากาศ
นี่ครับ ทะเลสาบอินยานู่นเลยครับป้ายรถเมล์ตรงนู้นเห็นปะใช่ป่าวะเอ้ย
ใช่สิ
ที่เราข้ามเรานั่นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ป้ายรถเมล์อยู่นี่ที่รถ
เนี่ย อันนี้ป้ายรถเมล์ที่ผมลงนะฮะ360แล้วก็วิ่งข้ามถนนกันมานะครับทะเลสาบอินยา เดี๋ยวก็มันร้อนครับช่วงนี้ ถ้าจะเดินเนี่ยต้องช่วงเย็นๆนะ ไม่มีอะไรคือเดินเล่นธรรมดาครับรอบทะเลสาบเฉย
อารมณ์ feel น่าจะมันสวนหลวงร.9เปล่า
เป็นแนว
หรือไม่ก็สวนจตุจักร
นู่นไงด้านตรงกลางมันเป็นเกาะเห็นปะเกาะกลางนั่นได้เป็นส่วนที่นั่งเล่นตรงนู้นมากกว่าเห็นปะแต่มันไกลอ่ะ ต้องเข้าตรงโซนด้านนู้นมากกว่า นี่ครับทะเลสาบอินยา
แต่ feel
ไปสรุปแล้ว KFC ก่อนครับแล้วถ้าท้องเหลือก็เดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวต่อได้กินได้
เอา
กินนี้สักจานหนึ่ง
เดี๋ยวลองดูก่อน
อ่ะโอเคเรามากิน KFC กัน
เพื่อป้องกันโควิดจะแล้วมาล้างอะไรเรียบร้อย
นี่ วัดอุณหภูมิเขาเช็คอุณหภูมิก่อนเข้าร้านด้วยนะครับ ใส่แมส เราสั่ง
เนี่ยจะเอาอะไร
ชุดมีชุดเอาไม่มีข้าวอ่ะ
ไม่มี
นั่นไงมีนี่ไง
มีอยู่
นี่
นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
ไหน ไหนอ๋อนี่ไง
อ๋อ
เอาเป็นข้าวดีกว่า
ข้าวนี่7,700จ้า
มัน
ถ้วยหนึ่ง
บ้าละ
เป็นเซตไง
เป็นเซต
ไม่ใช่นี่ไงเป็นถ้วยมี
เป็นถ้วย
ขายก็ถ้วยก็มี
โอเคโอเคครับ อันนี้ สั่งเซต2เซตที่ไก่ เซตหนึ่งไก่3ชิ้นแล้วก็ข้าว1ถ้วยโค้กนะครับสั่งมา2เซตกินกัน3คน ครับข้าวนี้ให้เป็น <laughs> ให้เป็นห่ออย่างนี้เหรอไม่มีจานเนี่ย
นี่กินแบบนี้ไง
เออไม่พูดถึงไงไม่มีจานใช่ไหม
แล้วก็ทิ้งได้เลย
ใส่กระดาษมาให้เลย นี่ก็เริ่มอิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วง่วงนอน
ตอนแรกกะว่าจะไปกิน noodle ก๋วยเตี๋ยวพม่าต่อไม่ไหวแล้วครับ กิน KFC แต่ KFC นี่กรอบนะฮะปกติ ที่ผมกินที่ KFC สนามบินหรือ ที่แคปิตอลและที่ไหนอีกนะ
นิ่ม
มันจะนิ่มโอเชียนไม่ทอดไม่กรอบครับอันนี้ที่นี่ทอดกรอบเหมือนเมืองไทยเลยอร่อยอร่อย นะครับ อันนี้ก็กาแฟอเมซอนตกลง เราอยู่ที่ไทยหรืออยู่พม่าวะเนี่ยกิน KFC กินอเมซอนเนี่ย
คือมันมีบางมันมีอาหารไทยของไทยในบางจุด ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางนิดนึง แต่ต้องมีเงินด้วย
ครับสำคัญอยู่ในย่างกุ้งต้องมีเงินอย่างเดียวนะครับไม่มีเงินไปไม่ได้ครับแพงครับของทุกอย่างแพง
ผมไม่ถูก มีเงินนะ ของราคาค่อนข้างจะสูงอยู่
แพงมาก ก็อเมซอนนะครับ 4,000 จาก
4,000 จาน
ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็80 บาทนะครับ
ตีสัก80 บาทหย่อน
80 บาทใช่
เขาเรียกว่าลดหย่อนไม่เกิน 80
80 บาทแต่ว่าบ้านเราอยู่ที่60 กว่าบาท65 บาทอเมซอนนะฮะ65ไม่รู้ขึ้นยังนะครับเพราะว่าไม่ได้กลับบ้านมา2 ปีแล้ว แต่คงไม่น่าขึ้นมากกว่านี้ครับ
1,000มัน20ใช่ไหมล่ะ1,000 20
ใครบอกว่า อยู่พม่าสบายนะครับไม่สบายครับ แพงกว่าบ้านเราอีกครับ ค่าใช้จ่ายสูงมากถ้าอยู่ในตัวเมืองย่างกุ้งค่าใช้จ่ายนี้สูงครับสูง
น่าจะจ่ายสูง
เงินเดือน20,000อยู่ไม่ได้อะ
ไม่ได้
20,000 บาทนะ20,000 บาทอยู่ที่ในตัวเมืองย่างกุ้งไม่ได้ถ้า เราซื้ออะไรกินเองนะอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แพงครับแพงมาก
ไม่ได้ คนที่เดินขึ้นห้างเนี่ย
คน
ต้องบอกว่าที่เห็นนะแบบก็ต้องมีเกรดนิดนึงแบบมีเงินนะพูดมีเงิน
ใช่ คนที่เดินห้างก็ต้อง
มีเงินคนที่เดินห้าง
ค่อนข้างมีตังค์เด็กวัยรุ่นก็ลูกคนรวยนะครับลูกคนมีตังค์
อย่าง ถ้าเด็กๆทั่วไปที่อยู่กับเราหรือที่เราทำงานร่วมด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่เดินอยู่แล้ว
ถามว่าเดินได้ไหมเขาก็เดินแต่ว่าคงไม่ซื้อของอะไรมาเดินเล่น
ไม่ซื้อไม่ได้
มาเดินเล่นได้แต่ว่าถ้าซื้อของซื้ออะไรเนี่ยยาก แต่คนที่
แต่ที่ว่ามันจะไปไอ้ทะเลสาบกันเนี่ยมันชอบไปกันเนี่ยเด็ก
แต่ถ้ามานั่งกินตามร้านในร้านพวกนี้ต้องคนอีก มีตังค์หน่อยอะครับเพราะว่าแพงครับแพง ค่อนข้างแพงเพราะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ของเด็กพม่าเนี่ยไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำโรงงานเรา 5,000 จากเองถูกปะ วันละ 5,000 จากวันละ100 บาทนะฮะ
ที่แรก48 4,800
ก่อนหน้านี้ 4,800 จากตัวนี้ขึ้นเป็น
4,800
5,000 จาก
เพิ่มมานิดนึง
เป็น 5,000 จากค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ 5,000 จากวันละ100แต่ของซื้อกินเนี่ยของบางอย่างนี่ มากกว่าค่าแรงแล้วครับ
มากกว่าขนมจีนพันกว่าก๋วยเตี๋ยว
ดูแค่อเมซอนนี่นะครับแก้วเดียวล่อไป 4,000 จาครับค่าแรงเกือบได้ค่าแรงเด็กแล้วครับ
อะไรขั้นต่ำเลย
ใช่ อย่างเนี้ยเซตหนึ่ง5,400 100 กว่าบาท
เบิ่มส่งรูปให้หน่อยสิ
อันนี้100 กว่าบาทนะ KFC ชุดหนึ่ง
ที่มีคริสต์มาสพอจะโพสต์
ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะออกจากเมียนมาพลาซ่าแล้วเดี๋ยวจะไปเดินดูตรงทะเลสาบ ด้านข้างหน้าเมียนมาพลาซ่านะครับ เป็นที่ที่ คนพม่าเขาจะช่วงเย็นๆจะมาเดินเดินเดินเล่นกันนะครับตอนนี้อากาศอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ เราไปดูบรรยากาศเป็นยังไงครับ